สวัสดีครับนะครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสุภุสุคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนายเอกชัยคามี่นะครับ วันนี้เรา มาหาแนว เล่นกันอีกแล้ว ด้วยความสงสัย <laughs> ด้วยความสงสัยนะ นางเบิงซูมือซูเวนก็เลยสงสัยนะครับนะ อันนี้นะเดี๋ยวให้เบิงก่อนว่าคืออหย่างเนาะ แป๊บนะครับ นี่นะ ความสงสัยของเอกชัยก็คือ สงสัยว่าไอ้ ฝักแคนาฝักเนี่ยนะ ที่เห็นยาวๆเนี่ย ขดๆงอๆแบบนี้เนาะ ถ้าเอามายืดออกมาตรงๆสิยาวส่ำใดเนาะ นะมื้อนี้เอกชัยก็เลย จะมาวัดเบิ่งนะ <laughs> ว่ายาวเท่าใดกันแน่นะคะเนด้วยสายตามาซุมือซุมือนะมื้อนี้ก็เลยได้มาแล้วนะ นี่เป็นตลับเมตรเนาะเดี๋ยวสิมาวัดว่า ตอนที่ขดๆอยู่เนี่ย ยาวเท่าใดแล้วก็สิเอา นี่เชือกนี่เนาะ ทาบ ตามรูปทรงเลยนะจนฮอดปลายเลยว่า แล้วก็สิเอามาวัดด้วยตลับเมตรว่าถ้ายืดออกตรงๆอ่ะ ฝักแคนาฝักนี้สิยาวส่ำใดนะ <laughs> แคนาหรือว่า แคอ้าวเนาะ <laughs> ดอกสีขาวๆเนาะมีรสชาติขมนะครับเอามากินกับน้ำพริกกระแซบนะครับแต่หน่วยมันก็หน่วยอ่อนๆก็ว่ากินได้อยู่นะ แต่มื้อนี้สิมาวัดเบิ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ ตั้งกล้องก่อนนะแล้วจึงสิมาวัด อ่ะ นะ เดี๋ยววัดกันเลยนะเดี๋ยวสิวัดตั้งแต่กว้างถึงเนาะ ลงมานี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ รึบ ปึ๊บ ยาวมาจนถึงตรงนี้เท่าไหร่ ปาด ให้ถ่ายนะ ว่ายาวเท่าไหร่นะล็อกไว้ก่อน เลขที่ได้ก็คือ ปิ้ง <laughs> หนึ่งเมตรกับอีกสิบเซนนะครับ ปาดโถนะเดี๋ยวมาวัดอ่า เอาเชือกวัดดูหันยืดออกมาตรงๆแล้วที่ยาวส่ำใดนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะ เริ่มนะครับหมุน หมุนไปเรื่อยๆ ปึ๊บ นะเอา ปึ๊บ <laughs> หมุนไปตามรูปทรงสิเลยเนาะ ปึ๊บนี่นะ ปึ๊บ ได้ละ ประมาณนี้ นะเดี๋ยวพับไว้ก่อน เดี๋ยวไปวัดทาบกับตลับเมตรอีกทีนึงเนาะ ว่าสิยาวส่ำใดนะครับ ไป นี่นะจุดที่เราพับไว้เดี๋ยวทาบกับตลับเมตรไปเลยนะครับ คือตอนนี้ หกสิบเซนผ่านไปเจ็ดสิบเซนผ่านไปนะครับ เมตรสิบเซนผ่านไปแล้วนะครับ <coughs> เมตรห้าสิบ โอ้ ว้า นะครับ เบิ่งนะ <laughs> ยืดออกมาแล้วได้สองร้อยสี่สิบเซนนะครับปาด <laughs> เหงาขนาดนะครับนะ ฝักแค่แนวฝักนี้นะครับนี่นะ วัดกันแบบตรงๆอ่ะ เมตรสิบเซนนะครับแต่คันแม่นยืดออกมาเป็นยืดตรงๆนะครับ ความยาว สองเมตร <laughs> ขอบคุณครับนะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กระชัยนะครับเหงาขนาดเนาะ หายสงสัยแล้วนะ ขอบคุณครับบายบาย Ekkachai ครับทักทายแบบทะเลก่อน